เดี๋ยวเขาต้องให้รวบผมเก็บผมให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 <laughs> ชนะแล้วค่ะแข่งคนเดียวเลยชนะ เขาบอกว่าแนะนำให้ใส่ชุดที่ใหญ่กว่าไซส์ตัวเองนะคะ จะได้แบบสบายๆ ก็เหมือนรถยนต์ใช่ไหม พร้อมค่ะ สนุกมากครั้งแรกของว่านะคะ แอบเสียวมากตอนที่แบบว่าไปเหยียบเบรกแล้วพออีกโค้งนึงไหนลองไม่เหยียบเบรกดูนี่ใส่ไป ติดบ่อยเลยโคตรซิ่งสนามเขาค้อเซอร์กิตนะคะ ใครจะมาเล่นก็สามารถมาได้เลยนะ